สิ่งที่มีความสำคัญของการ renovate บ้านคือการ
มีการก่ออิฐมวลเบาด้วยปูนที่มันมีคุณภาพ
Theroommaker วันนี้เป็นคลิปพิเศษครับ มาให้คุณผู้ชมดูกันกับการเตรียมพร้อมการทำบ้านใช่ไหมครับโอเค
ครับ ครับผม ครับ
ไหนไหนเราคุยกันว่ายังไงตอนแรกอะจะยังไง จะกระโดดเหรอ
เราจะว่า เราจะใช้ปูนจิงโจ้เนี่ยเราจะแบบถือปูนจิงโจ้โดดไปตั้งแต่หน้าปากซอยเลยแต่พอดีกล้ามขาไม่ไหว
การใช้ปูนก่ออิฐมวลเบา
ครับ
ที่ดีที่ง่ายกับบ้านเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนั้นกันแต่เราพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าการทำบ้านอันนี้เป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับไซส์ใหม่ของเราเนี่ยแต่หัวใจของการทำบ้านนะคุณผู้ชมอาจจะติดตาม
อ่ะ อ่ะ
Theroommaker จากความสวยงามจากการตกแต่งภายในแต่คุณผู้ชมอย่าลืมไปว่าชีวิตจริงการอยู่อาศัยจริงสิ่งที่มีความสำคัญของการ
ครับ อ่ะ
renovate บ้านคือการ
การก่ออิฐการทำผนัง
อ่า อ่าถูกต้อง
อ่ะบางทีเรามาเห็นปุ๊บแล้วแม่งสวยเลยแต่เบื้อง
ครับโอเคครับ อะไรวะเนี่ยการก่ออิฐ
อ่าบางทีเราเราเห็นว่าเฮ้ยภาพแม่งแบบมาแล้วสวยเลยแต่เบื้องหลังของมันแล้วจริงๆเนี่ย
อ่ะโอเค ครับ อ่า อ่า
มันมีการก่ออิฐฉาบปูนอะไรมีการเลอะเทอะอยู่แล้ว
ถูกต้องถูกต้อง อ่าตอนแรกนะครับเราจะมีภาพบ้านหลังนี้ก่อนหน้านี้ให้ดูมันก็คือเวลาเราซื้อบ้าน
อืม
renovate มาเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกการจัดสรรการใช้งานพื้นที่ใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่าก็จะเป็นบ้านเก่า
ข้อแตกต่างของการซื้อบ้าน renovate กับหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยก็คือบ้าน renovate เนี่ยพอคุณจ่ายตังค์ไปแล้วคุณก็สามารถเลือกได้ว่าอยากจะให้ตรงไหนเป็นอะไรยังไงอยากจะเพิ่มห้องนอนไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นอ่ะ
ๆครับ อ่า อ่าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ครับ
โอเคแต่ตอนนี้ที่เรายืนอยู่ในมุมตรงนี้มันคือมุมบริเวณหน้าบ้าน
ครับผม
นะครับและแนวเดิมของบ้านอ่ะแพนมาให้ดูหน่อยแนวเดิมของบ้านประตูมันจะเข้าตรงนี้
คือทางเข้าทางนี้ใช่ครับ
ฉะนั้นเราอยากจะเปลี่ยนการเข้าบ้านดูเพราะว่าเวลาที่คุณเปลี่ยนบ้านเนี่ยคุณค่อนข้างเปลี่ยนบ่อยใช่ไหมครับ
ครับ โอ้โหแล้วมันมันเปลี่ยนที่อยู่
อ๋อเปลี่ยนที่อยู่โอเคเปลี่ยนไปนอนบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ไม่มีบ้านเล็กมีโรงแรมเลย
คนละอย่างกันคนละอย่างกันโอเคซึ่งวันนี้แผนของเราคือทำอะไรนะครับ
ครับ ครับมีการก่ออิฐแล้วก็จะมีประตูแบบจะเข้าทางนี้ทางหน้าบ้านเลยแต่นี่เราจะเปลี่ยนทางเข้าเปลี่ยนมาเข้าทางนี้
อ๋ออ่าอ่าโอเค อ๋อ
อ่าแล้วก็ค่อยเลี้ยวไปเข้าบ้าน
คือมันเรียกว่าเปลี่ยนทิศทางการเข้าบ้าน
ใช่ครับ
นะครับมันก็เป็นเหมือนการเปลี่ยนหน้าตาบ้านแบบนึงนั่นแหละนะครับบ้านมันจะดูแตกต่างไปจากเดิมไม่ใช่คุณไปซื้อบ้าน
อ่าครับ
renovate มายังไงแล้วคุณก็ทำไปแบบนั้นมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแค่ทำให้ใหม่ขึ้นมันก็ไม่ต้อง
ครับ อ่าใช่ครับ อ่า
renovate ก็ได้ถูกไหม
เหมือนเจ้าของบ้านเขาจะไปดูฮวงซุยมาว่าต้องต้องเข้าตรงฮะ
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยฮวงซุยมันไว้ฝังคุณมันไว้ฝังคุณ
อ่า ฮวงจุ้ยอะไรประมาณนี้อะไรเข้ามาทางนี้เออ
อ่าโอเคฮวงจุ้ย โอเค อ่าอันนี้คือผมต้องบอกว่าอย่างนี้ช่างกล้องเวลาการทำอิฐมวลเบาช่างกล้องใช้งานปูนจิงโจ้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ่า จิงโจ้ใช่ครับอ่าทำไมต้องใช้จิงโจ้อะไรเงี้ยมันมันมีคนแบบว่าทางบ้านไม่รู้ถ้าเกิดเราใช้ปูนทรายแบบทั่วๆไปสมัยก่อนก่อกับอิฐมวลเบาไม่ได้ครับ
ครับ อ่าใช่ใช่ ผมได้ข่าวมาว่าพอแบบสมมติใช้ปูนจิงโจ้เนี่ยติดไปปึ๊กมันจะอยู่ตัวสิบวิ
สิบวิ สิบวิเลย
สิบวิเลยใช่ไหม
ครับก็คือติดเลยใช่ครับว่า
ติดหนี้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าไม่ใช่ติดติดกันดิ
อ่าโอเคก็จะช่วยให้ช่างทำไงทำงานได้ง่ายขึ้น
อ่าได้เร็วขึ้นอ่าแล้วก็การที่ก่อเนี่ยมันจะไม่ล้มไงเพราะว่ามันมันเซ็ตตัวได้เร็ว
โอเค อือฮึ โอเค
พอเราถ้าเกิดแบบมันอ่อนตัว
อ๋ออ๋อ
ง่ายอย่างเงี้ยมันก็จะมีการล้ม
อ่าเพราะว่าเพราะว่าอิฐมวลเบาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความใหญ่อยู่
ผนังก็มีการเอียง อ่าใช่มันใหญ่หกสิบเซนแล้วก็สูงยี่สิบเซน
อ่า อ่าโอเคนะครับซึ่งอีกข้อดีของเนี้ยมันจะเป็นการที่ผมรู้มานะมันจะเป็นการก่อแบบแห้งด้วยคำว่าแบบย้อนไปก่อนแบบเปียกคืออะไร
ครับ อ่าใช่ครับ
ในยุคก่อนถ้าปูนยังไม่ได้พัฒนามามากเนี่ยคุณจะต้องมาราดน้ำตรงสันก่อน
อ่าครับ
อ่าแล้วก็ค่อยใช้ปูนแบบทั่วไปแบบแบบอื่นๆนะมาทำแต่เจ้าตัวเนี้ยไม่ต้องราดน้ำแล้ว
ใช่ครับ อ่า ไม่ต้องก็ก็รีดลงไปเลย
รีดลงไปเลยนะครับก็จะ
ครับแล้วก็จะไม่จะไม่เปลืองปูนด้วยว่าบางที่เราก็จะเห็นว่าก่ออิฐบล็อกมันก็จะมีเห็นแบบมีเนื้อปูนอยู่ประมาณเซนนึงอะไรเงี้ยมันก็จะมีการผสมทรายผสมปูนลงเข้าไปอะไรเงี้ยอ่ามันก็เรื่องเยอะ
อ๋ออ๋อถูกต้องถูกต้อง โอ้เยอะเยอะเยอะ เป็นการเพิ่มภาระให้โครงสร้าง
ใช่ครับ
อ่าจึงไม่เหมาะกับงาน renovate ของเราในวันนี้
ใช่ครับอ่าใช่
อ่าโอเคก็เริ่มทำกันเลยซึ่งคุณบอกว่าจิงโจ้ม่วงเนี่ยก่อง่ายเหนียวยึดแรงแต่แต่ปวดขาป่ะ
อ่าครับทั้งหมดดีหมด ปวดขาครับ
เพราะว่าอะไร
ก่อไปเนี่ยก่อไปกระโดดเงี้ยก่อไปเงี้ยไม่เสร็จสักที วันก่อนก่อก่อตั้งเที่ยงคืนนี่ไม่ได้มาแค่นี้เอง
<laughs> หรอ หรอ แล้วผนังก็เอียงอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรกระโดดแบบจิงโจ้
เอียงอ่ะ ต้องโดดไปอย่างเงี้ยก่ออย่างเงี้ยโดด
<laughs> ไปดูกัน มาเรามาพูดถึงอุปกรณ์กัน
อืม
นอกจากปูนก่ออิฐมวลเบาจิงโจ้ม่วงที่มีคุณภาพแล้วซึ่งจิงโจ้ม่วงเนี่ยเป็นปูนชนิดแบบ mortar ก็คือว่าแบบสำเร็จรูปนั่นแหละนะครับผสมน้ำใช้ได้ทันทีนะผสมน้ำเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมถามนิดนึง
ใช่ครับ ครับผม อ่าใช่ครับ ครับ
คือผมเคยเห็นการใช้อ่าเกลียงแบบหนึ่งที่เป็นเกลียงแบบอิฐมวลเบาโดยเฉพาะมันจะเป็นแง่งๆแล้วก็กรีดให้มันพอดีกับสัน
อ่าอ่าใช่ครับ อ่า ครับ
นี้ใช่ไหมครับแต่ช่างกล้องกำลังจะบอกว่า
อ่าโดยแบบทั่วๆไปหน้างานทั่วไปก็จะใช้อย่างนี้กันมากกว่าอ่ามันคล่องตัวแล้วมันมันไวด้วย
อืมเพราะว่า อ่า คือมันก็แต่งได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอ่ามันไม่หนักด้วยอันนี้ผมไม่ถาม
ใช่ครับใช่
insight จากช่างมานะเพราะเกียงใช้เกียงแบบนั้นมันค่อนข้างจะแบบอ่าหนักใช้ไปนานๆโอ้โหเมื่อยแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับอ่าเรื่องเยอะ ใช่ครับ
โอเคไปต่อลุยเลยนะครับจากนั้นอันนี้คืออะไร
แล้วก็จะมีอ่าอันนี้ก็จะมีมีเอ็น
อันนี้คือจะไปตกปลา
ไม่ใช่ดิเอามาดึง
อ่ามาดึงให้มันตึงเป็นแนว
เอามาดึงนะอ่าให้เป็นแนวใช่ให้มันตรงใช่ครับ
นะครับโอเคจากนั้นก็มี
ก็จะมีเลื่อยอิฐมวลเบาอ่าบางทีเราคิดว่าเลื่อยที่แบบเลื่อยไม้เอามาเลื่อยอิฐมวลเบาไม่ได้อ่าพังก็จะมีเลื่อยเฉพาะของเขาอันนี้
โอเค อ๋อพังพังหมดนะ โอเคจบแล้วเสื้อนี้
แล้วก็มีมีดอันนึง
ไม่ไว้จามเมีย
เอาให้เอาไว้แบบติดติดนิดหน่อยแล้วก็มีการ
อ๋อแซะแซะหน่อยนึงโอเคไปลุยเลยดีกว่านะครับ
แซะแซะอ่าใช่ครับ ครับผม
นี่คือก่อก่อไว้หนึ่งแนวใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนในตามตำราตามตำราเขาบอกว่าก่อหนึ่งแนวแล้วทิ้งไว้ให้ปูนเซตตัวใช่ไหม
อ่าใช่ครับอ่า อ่าเซตอ่าเซตตัวมันแข็งตัวใช่ครับ
อ่า
ให้ให้ฐานมันแข็งแรง
การก่ออิฐมวลเบาฐานขั้นแรกค่อนข้างสำคัญที่สุดใช่ไหมเพราะว่าถ้าขั้นแรกเบี้ยว
ใช่ครับใช่ อ่ามันก็จะเพื่อมันก็เบี้ยวหมดใช่ครับ
เบี้ยวหมดเลย เบี้ยวหมดเลยนะครับก็ฉะนั้นขั้นแรกนะครับก็ใช้เลเซอร์ใช้เอ็นขึง
อ่าให้มันดีอ่าใช่ครับใช่ครับครับ
วัดระดับ ให้มันดีนะครับบ้านที่ดีมันก็ต้องมีแบบผนังมีโครงสร้างที่ดีด้วย
ใช่ครับ
นะครับไม่ใช่ทำให้มันสวยอย่างเดียวอ่ะแล้วเดี๋ยวเรารอให้เขาเซตตัวแล้วเดี๋ยวมาก่อแนวที่เหลือกันก็จะเห็นความสวยงามแต่ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่าเราก่อไปค่อนข้างเยอะแล้วเราพามาดูพื้นที่ข้างบนกันบ้าง
ครับ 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 ได้เลยครับ ครับ
ใช่ไหมครับข้างบนเนี่ยก็คือใช้
อ่า
การก่ออิฐมวลเบาเพื่อแบ่งผนังเป็นส่วนใหญ่เลย
อ่าแบ่งกั้นห้อง
ใช่ไหม เพราะอันเนี้ยเราเราต้องบอกว่าเวลาที่ Theroommaker ทำ renovate บ้านเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เราจะทุบหมดเลย
ใช่ครับเหลือแต่โครงสร้างไว้
ใช่ไหม อ่าก็คือเราเอาบ้านมือสองมาแล้วก็ทุบหมดเหลือโครงสร้างไว้
ครับ ใช่ครับแล้วก็มีการกั้นผนังใหม่
นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะทำเพื่ออะไร
ครับมีการซอยห้อง
อ่าโอเค
อ่าการอ่าซอยห้องแล้วก็ซอยห้องน้ำ
ฉะนั้นพระเอกของการกั้นพื้นที่ตรงนี้มันก็ต้องเป็นอิฐมวลเบาอยู่แล้ว
ครับ อ่าเป็นอิฐมวลเบาแล้วก็ปูนแบบไหนถึงจะก่อกับอิฐมวลเบาได้
ถ้าไม่ใช้แบบนั้นข้อเสียคือเวลาที่ก่อไปเนี่ยมันจะมีการเหมือนกับ
อ่ามันจะไม่เกาะตัวกันไง
มันมีความเหนียวด้วยต้องเป็นใช้ปูนที่มีความเหนียวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นปูนกาวเป็นเฉพาะของเขา
อ่าแล้วก็อิฐมวลเบามีมีการดูดน้ำ <laughs> การดูดน้ำมันจะทำให้อะไรมันทำให้ปูนแตกนี่หรอ
ครับผม อ่าถ้าเกิดมันเสียน้ำเร็วเนี่ยมันก็จะทำให้หลุดร่อนได้เร็ว
อันเนี้ยเดี๋ยวจะได้ไม่งงอันเนี้ยมันคือเราเราฉาบไปแล้วนะโอเคอันนี้คือยังไม่ได้ฉาบจะเป็นแบบนี้
อ่าฉับไปแล้วอ่า อ่าครับผมจะเป็นการก่ออิฐมวลเบาที่เมื่อก่อนเราจะเห็นว่าการก่ออิฐเนี่ยมันจะมีความหนาปูนประมาณเซนหนึ่ง
อ่าฮะ อืมอืม อ่าอ่าครับ
แต่ทีนี้มันไม่ต้องไม่ต้องละเพราะว่ามัน
สองสามมิลอะไรอย่างเงี้ยพอแล้ว
อ่าใช่เดี๋ยวนี้มันธรรมดาแล้วก็คือว่าก่อชนได้เลยเพราะว่ามันมีเนื้อของปูนกาวนิดเดียว
ครับ อ๋อ
ปูนปูนจิงโจ้ถุงหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะก่อผนังได้ประมาณสักห้องหนึ่งน่าจะได้
จริงๆนี่หลักทั้งหลังเนี่ยเราขอมาเท่าไหร่เอง
ขอมา
แปดถึงสิบถุงป่ะ
สิบถุงใช่ครับอ่ายังไม่หมดเลยตอนนี้
เออสิบถุงเราไม่ได้ขอมาเยอะ ยังไม่หมดเลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ผมรู้มาว่าการใช้อิฐมวลเบาแบบนี้ก็ทำให้ช่างทำงานได้ไวขึ้นด้วย
อ่าใช่ครับ
ก็เปรียบเทียบกันต่อก้อนไปเลยอิฐมวลอิฐอิฐมอนก็จะเล็กกว่าอยู่แล้ว
ใช่ครับอ่า เล็กกว่าแล้วก้อนหนึ่งก็บาทกว่าแล้วในพื้นที่ที่เท่ากันมันก็ใช้เงินเกือบเท่ากันแล้ว
อืม
อ่าแต่ว่ามันจะช้าตรงที่ว่า
ค่าแรงโอเคเพราะ
อันนี้ก็ค่าแรงก็จะเร็ว
จะได้ในเรื่องนั้นไปนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เราก็สังเกตว่าทำไมถึงต้องก่อไขว้กันทำไมเราไม่ก่อให้มันตรงกันไปเลย
เฮ้ยผมชอบว่ะผมชอบความรู้ตรงนี้ยังไงครับ
อ่า เพราะว่าการธรรมชาติของมันมันต้องมีการขัดขัดกันอยู่ ถ้าเราไม่ขัดกันมันก็ขาดความแข็งแรง
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดเราเอาให้แนวมันตรงกันเนี่ยมันก็จะไม่แข็งแรง
อือฮึอือฮึ
แต่ต้องเว้นระยะยังไงถึงจะสมดุลกัน
อืม
ให้มันเกินครึ่งหนึ่งเอาไว้สมมติว่าเศษหนึ่งส่วนสามอ่ะ
อ่ะ ครับ
เศษหนึ่งส่วนสามของก้อนอ่ะเราก็ก่อสลับเศษหนึ่งส่วนสาม
อ่ะ อ่ะ
ไม่ใช่ก่อครึ่งครึ่งนะครึ่งครึ่งก็ถือครึ่งครึ่งก็ถือว่าก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่ก็ก่อได้
อ่าก่อครึ่งครึ่งก็ ครับ โอเค
แต่ถ้าเกิดจะให้มาตรฐานคือก็ต้องก่อแบบนี้
แบบนี้ก็จะก็จะสลับสลับฟันปลากัน
ให้มาตรฐานมากกว่า อ่าถูกครับถูก
นะครับก็อ่านในนี้ให้ความรู้ผมหน่อยนะครับมันจะมีอะไรบ้างตรงนี้
ครับผม ด้านข้างการที่อิฐมันจะอยู่ได้เนี่ยมันต้องมีเอ็นมีเสาเอ็นที่จะยึดเกาะไม่งั้นมันก็จะโยกไปโยกมาอ่าเสาเอ็นนี้สำหรับเจาะช่องช่องแสง
ครับอ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ
ไม่ใช่ว่าก่ออิฐมวลเบาไปเลยแล้วก็มาใส่อลูมิเนียมเลยไม่ใช่ต้องมีการใส่เหล็กอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม คือในเสาเอ็นมันก็จะมีเหล็กใช่ไหม
มีเหล็กครับแล้วก็ทำให้ผนังนี่แข็งแรงมากขึ้นเราก็จะมีการเห็นว่าเราทำไมเราถึงมาใส่เอ็นรัดตรงนี้อีกเพราะว่าถ้าเกิดเราก่อสูงขึ้นมาเนี่ย
ดูดิ ครับ อ่า ครับ
ผนังเนี่ยมันจะโยกอ่าแล้วก็มีการใส่เอ็นรัดหลังเข้าไปอีก
อ๋อ อ่าประมาณเท่าไหร่วะ
ประมาณสักเมตรห้าสิบหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไปเรื่อยๆ
อ่า ก็เป็นก็เป็นเหมือนรอยต่อเขา
จ้ารอยต่อเขาแล้วทำให้มันแข็งแรงแล้วก่อขึ้นต่อไปเรื่อย
เสาองค์เสาเอ็นเนี่ยมันจะมีการตอกเหล็กตอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเข้าไปอีก
ๆตอกเหล็กใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็คือพื้นที่ของบ้านนะครับเราก็อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามตอนพิเศษแบบนี้ไว้ด้วยเพราะเป็นการเตรียมพื้นที่ถ้าพื้นที่เตรียมไม่ดีแบ่งห้องไม่ดีแบ่งห้องไม่ลงตัวไอ้เจ้าห้องที่เราเห็นอยู่มันก็จะอึดอัดคับแคบใช่ไหมแล้วก็จะจัดยังไงก็ไม่สวยงามนะครับความสำคัญจริงๆของบ้านไม่ใช่ความสวยงาม
ครับ ใช่ครับ อ่าครับ ครับผม อ่าอ่าใช่ครับใช่ใช่อันนี้สำคัญ ถูกต้องครับ ครับ
อย่างเดียวมันจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานด้วย
ใช่ครับ อ่าใช่ครับอ่ามีทิศทางลมแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ไม่มีการวางเนี่ยบ้านเราจะดูทึบดูมืด
อ๋อ โอเค อืมอืม
อ่า ส่วนใหญ่จะมืดมากกว่า
อืมมืดเหมือนอะไรอนาคต
อ่า <laughs> มันมืดมัว
เรียบร้อยครับวันนี้
ครับ
Theroommaker พามาเป็นคลิปพิเศษนะครับในการเขาเรียกว่าการเตรียมพื้นที่บ้าน
ครับ
ที่เป็นหัวใจสำคัญของบ้านเลยนะครับเป็นการแบบกำหนดพื้นที่ใช้สอยของบ้านแล้วกันนะครับการก่อผนังมันจะต้องมีความอะไรครับ
อ่า ใช่ครับอ่า อ่า กับมีการคงทนแข็งแรง
อ่าคงทนแข็งแรง
อ่าอันดับแรกต้องมีการขั้นตอนแรกเลยต้องแข็งแรงก่อน
ใช่
อ่ามีการก่ออิฐมวลเบาด้วยปูนที่มันมีคุณภาพ
อ่าแล้วก็ใช้ให้ถูกประเภทอันนี้สำคัญมากนะครับจำไว้ง่ายๆปูนก่ออิฐมวลเบานะครับใช้จิงโจ้ม่วงซะ
อ่า ใช่ครับอ่าใช่ครับ อ่าจิงโจ้ม่วง
ฉะนั้นเนี่ยอันนี้หาซื้อได้ยากไหม
อ่าตามวัสดุก่อสร้างร้านวัสดุก่อสร้างจะมีแบบทุกร้านอ่ะ
สมมุติเอาผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงการฉาบกันติดตามชมกันหลังจากนี้
อ่าใช่ครับอ่าก่ออิฐเสร็จแล้วก็ต้องมีการฉาบปูน
ถูกต้องนะครับอ่ะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ใช่ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท quickcoat ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Theroommaker ด้วยนะครับเราจะได้เจอผมกับช่างกล้องบ่อยๆนะจะได้มีกำลังใจทำคลิป
ครับ อ่าใช่ครับ
เนาะนะครับแล้วก็เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาช่างกล้องครับขอบคุณมากสุดยอดครับ